เขาหน้า
เล่ตะลุยเที่ยวปานาเระกัน ปูรถถังอุเดกเตาะกั้ง
ฉันเก่ง
WAERUNG ไปไหน
สวัสดีแวรุงทุกคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังรอน้องกระบะ พอดีว่าน้องชาโคของเรานะคะ เป็นรถเก๋งไปกับเรามาหลายทริปมากๆเลยนะคะ เราก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนมาเป็นขับกระบะดูบ้างเดี๋ยวเราจะรอน้องมานะคะ ว่าจะเป็นยังไงไม่เคยขับกระบะเลย แล้วก็ในใจฝันว่าถ้าฉันได้ขับกระบะเนี่ยฉันน่าจะลุยมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยส่งตรงมาจากกรุงเทพเลย ได้มาแล้วจ้า น้อง Toyota Hilux Rivo D Prerunner เป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ ข้างในคือกว้างมากอะ่ะ
โว้
ดูดิ ครั้งแรกเดี๋ยวเราจะลองขับดูว่าเป็นยังไง แล้วก็มีกล้องแบบ 360 เลยแกดูดิ
พาไปเที่ยวทะเลแล้ววะ EP แรกแบบชิลๆก่อนไหม
Selamat pagi ตอนนี้นะคะ เราเนี่ยมากินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาแม่ไปเที่ยวเขาป่านาเลที่ปะนาเระกันด้วยรถกระบะ
โอเค
โอเค
ได้เลยจ้า
อันนี้ก็จะเป็นนาซิดาแกนะคะ ก็จะเป็นอาหารท้องถิ่นในปัตตานีสุดยอดนี่เป็นไงแม่รถกระบะเราเท่ไหม
เท่มาก
เพราะว่าเขามีชุดแต่งรอบคันเลย ขึ้นรถจ้าคุณนาย
โอ้ข้างในกว้างมาก มีแอร์เย็นสบายด้วยเนี่ย
Apple CarPlay นะคะ แล้วก็มีหลายแอปเลยสามารถโทรได้ มีเพลง มีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะปักหมุดไปปานาเระกัน พิมพ์ไปเลยว่าปานาเระ start โอเค
เท่าที่ขับนี้รู้สึกได้เลยค่ะว่าเครื่องแรงขับนุ่ม ช่วงล่าง Super Flex Suspension ช่วยให้ขับสบายแน่นหนึบมั่นใจ
นี่ระหว่างทาง
อุ้ย
เราเจอนกด้วยอู้นก
นกเต็มเลย
อู
และเราก็เดินทางมาถึงหาดปานาเระแล้วนะคะ
้
ที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนที่ติดกับทะเลเลยจ้า ข้างหลังเราก็จะเป็นหาดปานาเระนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ข้างหลังเราเนี่ยเป็นแลนด์มาร์กนะคะ น้องปลากระทงแทงซึ่งบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นั่นเอ
เฮ้ยมีไอติมด้วยมีเนื้อมะพร้าวด้วยไอติมกะทิ
ง
น่ากินมาก ส่วนใหญ่อะคนที่เนี่ยเขาจะมานั่งแบบช่วงเย็นกัน
เต็มหาดเลยแหละ
feel มันได้ แล้วตรงนี้จะมี signature คือจะมีแบบถนนอะแล้วก็จะติดกับทะเลเลย แล้วก็มีต้นสนขั้นกลางแบบสวยมาก
ใส่เอวแม่ใส่เอว เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปที่ต้นสนกันจ้า มากางเปริมทะเลชิลๆได้นะคะ บรรยากาศดี ติดใจพี่อี
มา อันนี้ก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ประมงพื้นบ้านนะคะ แล้วเขาก็มาเก็บอาเกบุกะ เก็บอวน
กระแตว่าปู
กระแตปู ได้ปูเยอะเลยแหละ
อ๋อปูแดง
ตุ๊กก็จองมอง
ปลากระเบน
นะ ปลากระเบน
สดๆเลย
โอ้ดูดิเยอะมาก
เป็นปูลิฟเพราะว่ามีสีแดงๆ เลจูกระแตเลจูปูรถถัง เรือลายกรและหางตัก
เดี๋ยวเราจะมาดูเขากำลังวาดรูปเรือกันนะคะ วาดไปเลยอ่ะ คิดอะไรก็วาดไปเลย
แต่ว่าเป็นลายดอกไม้
ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินตลาดเดี๋ยวเรามาดูของโบราณกันนะคะ คือเขามีของโบราณขายเยอะแยะเลย
มีหลายขนมเลยนะเนี่ย มีเบตง
ขนมหวานหรือว่าของคาวนี่
ขนมหวานรอเจาะนี่
ตรงเนี้ยกรุงเทพ
เขาเนี่ยกรุงเทพอ๋อ ปุโรบากอ อ๋อ
ทารามาเกซาตุนะทาราแปลว่า try แปลว่าลองนะคะ กินคู่กันกับ
ขนม
ขนมกอและซามาสุดยอด
กอและซามา อร่อยปุโรโกะ10 บาทเอง
เมื่อไหร่จะถึงนาสักทีเนี่ยซื้ออยู่นั่นแหละ
ของกินเยอะมากที่เนี่ยตอนนี้นะครับเราก็มาซื้อน้ำแข็งนะครับข้อดีของการมีกระบะก็คือทุกของได้เยอะมาก
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาแล้วก็ทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีสวยมากเลยอะ
แล้ววันนี้คือแบบท้องฟ้าสวยด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปหาดราชลักษณ์เป็นหาดลับๆในปานาเระจ้า
แต่ว่าต้องลุยนิดนึงแถมป่าเหรอ
ใช่เขาป่านาเลทางแคบก็ไม่เป็นไรจ้าเพราะเรามีกล้อง 360 องศานะคะ ดูรอบคันได้เลย
เราจะได้รู้ว่าข้างๆเราเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นหาดราชรักษ์นะครับ เป็นหาดลับๆที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ แล้วก็ signature ก็จะมีต้นกระบองเพชร แล้วก็จะมีหน้าผาอยู่ตรงนู้นว้าวสวยไหม
สวย
มาก เฮ้ดีที่มีกล้องถอยหลังเลยจ้า เดี๋ยวลองกระบะครั้งแรก เฮ้ย
เป็นไง
ขับสบายอ่ะ คือเราชอบคันนี้ตรงที่นี่ปลั๊กไฟแบบนี้ใช่ไหม มีที่ชาร์จจ้านี่ในนี้นะจ๊ะเหยียบได้เลย เราก็พาเจ้าโดรนมาชาร์จได้ ช่องนี้จะมีที่วางแก้วด้วย ที่ใส่ของ
ที่วางแก้วอีกจ้าหูขับทางไกลคือไม่เหนื่อยแหละ รถเขาทรงตัวได้ดีตกหลุมอะไรก็ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ ช่วงล่างดีมากๆ
ว้าว
ตอนนี้เราก็ขึ้นเขานะคะ รถคันนี้เนี่ยมีทั้งหมด Eco แล้วก็มีโหมด GD Super Power เขาบอกว่าเป็นพลังแรงแบบมั่นใจเลย มา
ไง
น้องก็จะขึ้นได้แบบแค่แตะนิดเดียวก็พุ่งแล้วอะ
ว้าวมาถึงแล้วหาดแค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 แปลว่าคลึกครื้น
เอาตำไทยไม่หวานค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยคึกคักมากๆ
แล้วก็หาดก็สวย แล้วก็จะมีแบบโขดหินอะไรอย่างงี้เนาะก็อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวหาดแคแคเยอะๆจะได้คลึกครื้นอีกครั้ง
สำหรับทริปนี้นะคะปะนาเระเขาป่านาเลบอกเลยว่าครบทุกรสจริงๆนะคะ เราเนี่ยชอบที่นี่มากสวยบรรยากาศดีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะคะสำหรับทริปนี้เนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยน้อง Toyota Hilux Rivo D Prerunner บอกเลยว่าดีจริงๆนะคะ ให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้มากกว่า นี่เป็นการขับกระบะครั้งแรกของเรานะบอกเลยว่าผู้หญิงอย่างเราก็ขับได้
เขามีช่วงล่าง Super Flex Suspension ที่ทำให้
การขับขี่ของเราเนี่ยนุ่มแน่นหนึบมั่นใจกว่าเดิมนะคะทริปนี้เนี่ยบอกเลยว่าแค่น้ำจิ้มนะทริปหน้าเนี่ยเราจะพาไปลุยกว่าเดิมนะคะเดี๋ยวฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะคะว่าเราจะพาไปกันที่ไหนต่อสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกัน EP หน้าบ๊ายบา
เย้ EP หน้าลุยแน่นอนบอกเลย
ย ใช่นี่แค่น้ำจิ้มนะเนี่ยยังสนุกขนาดนี้เลยติดตามได้นะ
ช่วยตั้งชื่อน้องให้หน่อย ชื่อน้องอะไรดี
Hanyalah dirimu menyayangi aku, yeah, yeah, yeah.